มอบความรักส่งกำลังใจห่วงใยทหารในส่งใจไปชายแดนใต้กับสายพินผาสุพงศ์
ช่วงส่งใจไปชายแดนใต้ของเราวันนี้ ก็จะไปคุยกับอาสาทหารพรานลำจวนสารจันทร์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ล่ะค่ะคุณผู้ฟังขามาแล้วนะจ๊ะอาสาทหารพรานลำจวนสารจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมดีใจจริงๆนะคะวันนี้กับเมื่อวานได้คุยกับผู้หญิงทั้งสองวันเลยเพราะว่านานๆจะมีโอกาสได้คุยกับทหารพรานที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ใดของจังหวัดชายแดนภาคใต้คะ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะสังกัดกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะค่ายอิงคยุทธบริหารเนี่ยค่ะเริ่มบรรจุเข้าเป็นทหารพรานตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาห้าศูนย์นะคะหกปีแล้วอะค่ะหนูอยากมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในการก่อก่อก่อความรุนแรงที่ที่ในสามจังหวัดเนี่ยค่ะว่าถึงว่าเราจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่เราก็อยากอยากจะมีส่วนร่วมช่วยในการแก้ไขปัญหาค่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่ตัดสินใจมาเป็นอาสาทหารพรานเนี่ยคนที่บ้านเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
แม่แม่ก็บอกว่าอย่าไปเลยมันน่ากลัวแล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าบอกแม่ว่าแม่คนเราถ้าเกิดว่ามันจะตายอ่ะอยู่ที่ไหนมันก็ตายนั่นแหละดีที่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุตายแถวบ้านโดยที่ไม่ได้อะไรเลยแต่อย่างน้อยเราก็คือรับใช้ประเทศชาติ
เวลาไปพบปะผู้คนประชาชนในพื้นที่อย่างนี้เนี่ยเราต้องปรับตัวมากด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ข้อนี้มากเลยค่ะบางคนประชาชนที่ว่าอยู่ในสามจังหวัดเนี่ยค่ะพูดภาษาไทยเนี่ยได้ได้ไม่ค่อยเยอะเลยค่ะส่วนมากก็จะพูดแต่ภาษายาวีอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราออกทำงานอย่างเงี้ยเราพยายามจับจับกลุ่มจับจับเป็นคู่บัดดี้ที่ว่าเขาเขาสามารถพูดภาษายาวีได้แล้วก็เราเราพูดไทยไปก็คือให้ช่วยเพื่อนอีกคนนึงก็คือให้ถามเขาแบบเหมือนว่าเป็นล่ามเป็นอะไรให้กันเนี่ยค่ะ
คือตอนที่รู้ว่าไปอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยรู้สึกอย่างไรหรือว่าเป็นความต้องการที่เราอยากจะมาตรงนี้อยู่แล้วหรือยังไงคะ
ตอนแรกก็ใจก็หวิวๆเหมือนกันนะคะเพราะ
ค่ะ
ความกลัวค่ะคนเราคนเรามันก็กลัวกลัวทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะสู้ไหมแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ อืม ก็มาอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะในภาพรวมอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาจนถึงณบัดนี้รวมแล้วก็ประมาณหกปีเนี่ยค่ะ
ตอนแรกก็มาอยู่ก็ไม่กลัวนะคะแต่พอมาอยู่แล้วไม่เหมือนที่คิดเลยค่ะมันจะต่างกันมากเลยเพราะประชาชนส่วนมากเขาก็จะให้ความร่วมมือเรานะคะเวลาเราออกปฏิบัติหน้าที่เหมือนได้เห็นรอยยิ้มของประชาชนที่เขาแบบเราออกปฏิบัติหน้าที่รอยยิ้มเขาเราพูดเขาก็เหมือนว่าคนที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เขาก็อยากจะพูดกับเราอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าต่างก็ต่างคนต่างฟังกันไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกดีดีมากเลยค่ะประทับใจ
ตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่มาตรงนี้เนี่ยนะคะมีไหมคะที่ผ่านมาแล้วรู้สึกแบบว่าโอ้โห แย่จังเลยทำให้ท้อแท้ท้อถอยมีบ้างไหมคะตลอดหกปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ
บางครั้งก็มีบ้างอะค่ะที่เวลาออกไปทำงานนะคะเราอาจจะไปแบบสนับสนุนในการปิดล้อมตรวจค้นใช่ไหมคะดึกๆประมาณตีสองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาปลุกบอกว่าเออออกทำงานออกทำงานเอ้ยทำไมทำไมวันนี้ต้องเป็นเราอีกแล้วทำไมไม่เป็นคนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออืม
แล้วเราไปเราไปคืนนี้แล้วก็กว่าเราจะได้เข้าไปตรวจค้นเขาก็ประมาณสักประมาณตอนเช้าอีกวันนึงอะค่ะ
ค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เข้มแข็งขึ้นไหมคะในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอาสาทหารพรานกับหลายๆอย่างอาจจะท้อแท้แย่ อาจเจอสิ่งดีๆหรือการปฏิบัติหน้าที่การได้รับฟังคำสั่งหรือว่าการทำงานร่วมกับ เพื่อนๆด้วยกันเนี่ยค่ะในหกปีที่ผ่านมาเราได้อะไรกับตรงนี้บ้างคะ
เข้มแข็งรู้สึกว่าใจกล้าขึ้นแล้วก็ผู้บังคับแต่ว่าผู้บังคับบัญชาที่นี่ก็ดีอะค่ะ
ค่ะ
เขาแบบเหมือนว่าเรามีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาก็จะให้คำปรึกษามาที่ดีมากเลย
เวลาแย่ๆเนี่ยกำลังใจที่ดีที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นี่คืออะไรคะ
เวลาที่แย่ๆนะคะส่วนมากจะโทรไปหาแม่ค่ะเวลาเราโทรไปอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็จะแบบว่าเออไม่เป็นไรนะลูกถ้าเหนื่อยอะไรก็พักอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็แบบดีขึ้นเพราะว่ามาที่นี่นะคะไม่เคยคิดเลยว่าใครจะรักเราเท่าเท่าตัวเรารักรักตัวเองค่ะแล้วก็มีก็มีพ่อแม่ที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด
บางครั้งบางทีกำลังใจดีที่สุดก็คือคนที่ให้กำเนิดเราก็คือคุณแม่นั่นเอง
จะโทรหาแม่ทุกวันเลยค่ะบางครั้งก็วันหนึ่งสามสี่ครั้งได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราคุยกับแม่บางครั้งก็ได้ถามแม่ว่าแม่วันนี้ทานข้าวหรือยังข้าวกับอะไร ขายของไหมอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ถามจะได้จะชอบถามแม่ตลอดว่าเวลาจะไปแม่ทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังจะถามแม่ว่าวันนี้ขายของที่ไหนไหม
ค่ะ
ได้ขายอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ
คุณแม่ชอบบอกว่าอะไรคะบอกเหนื่อยก็พักกำลังใจที่คุณแม่ให้กับคุณลำจวนเนี่ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็พักพักผ่อนบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีเวลาของส่วนตัวของเราอะค่ะมันมาก
อ๋อก็มีอยู่
ไม่ได้ทำงานแบบตลอดบางครั้งก็ให้รีแลกซ์ก็คือพักอยู่ในบริเวณบ้านพักเนี่ยค่ะ
คุณแม่ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจที่ดีมีความรู้สึกที่เรียกว่าทำให้เราเติมเหมือนกับว่าเติมพลังให้เราแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยอะไรคะที่คุณแม่ทำให้คุณได้รู้สึกขนาดนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ แบบว่ามีปัญหาอะไรส่วนมากก็จะคุยกับแม่ตลอดอะค่ะ
อืมแม่ให้คำแนะนำได้
จะคุยจะคุยจะคุยกับแม่ทุกเรื่องเลยอะค่ะ
เวลาคุยกับแม่รู้สึกอุ่นใจเหมือนกับเติมแบตชาร์จพลังให้กับเราได้
ค่ะเหมือนว่าแบตจะหมดแล้วเออยังมีแบบเพิ่มขึ้นมาให้เราได้บ้างอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ รักคุณแม่มากใช่ไหมรักมาก
รักรัก
อืมสมมุติสมมุติว่าแม่อยู่ตรงนี้บอกรักแม่ยังไงบ้างคะ
แม่ฮักแม่เด้อ
อืมบอกรักแม่ปุ๊บ
ฮักพ่อน้ำเลยค่ะ
อะไรนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งสิ <laughs> ค่ะ
แม่ฮักแม่เด้อฮักพ่อน้ำบอกพ่อน้ำแม่เด้อ
อืมถ้าอย่างนั้นก็ไปหาคุณแม่เลยคุณแม่บัวพานสารจันทร์สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ได้ยินไหมลูกบอกรักเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ขา
คุณแม่อึ้ง
คุณแม่อึ้งให้คุณแม่แอบฟังลูกพูดเมื่อสักครู่นี้คุณแม่คะนี่ลูกผู้หญิงเนี่ยนะเป็นลูกคนเล็กด้วยมาเป็นทหารอยู่ร้อยเอ็ดมาอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้หกปีที่ผ่านมาคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับลูกสาวคนนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะค่ะ
เออ แม่พูดไม่ออก
เอาความรู้สึกของคุณแม่น่ะ
ตามใจเขาทุกอย่างแม่บอกเล่าก็ได้แม่บอกเล่าก็ได้ เออเล่าได้
<laughs> อ่าน่ะเดี๋ยวคนฟังเขาฟังหลายจังหวัดเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าเราออกอากาศกันทุกที่ทั่วไทยนะทั้งกรุงเทพเชียงรายพิษณุโลกชัยนาทสระบุรีขอนแก่นอุบลราชธานีนครราชสีมาจันทบุรีชุมพรแล้วก็นครศรีธรรมราชด้วยนะจ๊ะ
เออ
แล้วยังฟังผ่านแอปพลิเคชัน
จ้า
ดี แท็ก สมาร์ทโฟนระบบมือถือเนี่ยทั้งระบบ iOS และ Android ก็ฟังได้ด้วยนะจ๊ะอืม
จ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนได้ยินเราคุยกันอยู่นะจ๊ะเออค่ะหกปีที่ผ่านมาคุณแม่พูดไม่ออกคุณแม่ภูมิใจกับลูกสาวคนนี้ไหมเคยคิดไหมว่าจะมาเป็นทหารแล้วอยู่กันได้ขนาดเนี้ยค่ะ
จ้า ภูมิใจ ภูมิใจมากๆเลย
ภูมิใจอะไรบ้างภูมิใจอะไรบ้าง
จ้า เขาเก่งทุกอย่างแม่ก็มั่นใจนำเขาทุกอย่างเลยถ้าเด็กๆ
ตอนตอนที่ ลำจวนเขาเป็นเด็กๆเขาเป็นยังไงคะนิสัยเขาห้าวๆลุยๆไหมคะคุณแม่
เป็นนิสัยหาวๆลุยๆ
คุณแม่เคยคิดไหมว่าลูกสาวคนนี้จะมาเป็นทหารอย่างเงี้ย
แม่ก็บ่คิดคือกันเขาเรียนจบ ให้ไปสอนนักเรียนเขาไปสมัครทหารท่านบ่บอกฮอนแม่
ค่ะ แล้วตอนที่รู้ว่าลูกไปอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไปครั้งแรกนอนบ่หลับอยู่สองเดือนสามเดือนคิดถึงลูก
ค่ะ โอ้นอนไม่หลับมาสองสามเดือนไปทุกวัน
ให้ทุกวัน ถ้าลูกสิคืนทอดแม่บ่พูดนี่แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วเวลาเห็นข่าวเห็นข่าวออกทีวีหนังสือพิมพ์จังหวัดชายแดนภาคใต้มีรุนแรงมีระเบิดมีเหตุยิงกันคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
แม่บ่อยากเบิ่งเห็นซ้ำเบิ่งหนังมีทหารแม่ก็บ่เบิ่งแม่ย้านแม่กลัว
แล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อพูดถึงคุณลำจวนน้องลำจวนเนี่ยนะคะคุณพ่อพูดถึงลูกสาวไปเป็นทหารยังไงเคยนั่งคุยกันคุณพ่อพูดถึงยังไงบ้างคะคุณแม่
อ่า พ่อเพิ่นก็เว้าถึงแต่ว่าลูกสาวเพิ่นเก่งเอาตัวรอดได้พ่อก็บ่ห่วงแต่ว่าแม่ห่วงที่สุด
ชื่นชม เอาตัวรอดได้ ไม่ ต้องคุยกับลำจวนทุกวันหรือเปล่าคะ
จ้า ทุกวัน
ทุกวัน
มื้อนี้เขาโทรมาสองเที่ย
เออต้องคุยทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้คุยนี่เป็นยังไงนอนไม่หลับ
คิดถึง
คิดถึง คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลำจวนบ้างไหมค่ะอยากจะบอกอะไรที่ไม่เคยบอกหรืออะไรที่อยากจะบอกไปยังลูกสาวให้หลายๆคนทั่วประเทศได้ยินได้ฟังเนี่ยแม่อยากบอกอะไรกับลำจวนบ้างคะ
จ้า แม่ก็บ่อยากให้นั่นปานใดเราออกไปกับระมัดระวังออกไปแม่บอกเขาเนี่ยเขาเป็นคนโทรมาสิแม่ออกไปหันออกไปนี่เขาบอกแม่ แม่ว่ามีเพียนมีหมู่ไปบ่แม่ถามเขาเขาว่ามีผู้หญิงไปสองคนสามคน
ค่ะ
ขันออกไปแล้วที่หลังกันขันกลับเขามาโทรมาบอกแม่แม่บอกว่าสิขันบ่โทรมาหาแม่สิแม่ก็นอนบ่หลับยามมื้อคืน
อืม ค่ะแม่รักลูกสาวคนนี้มากไหม
รักมาก
อันน้องลำจวนนะคะค่ะอยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้างไหมที่เราไม่เคยบอกและอยากจะบอกอยากจะพูดความรู้สึกเนี่ยละค่ะ
แม่ก็อยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหนูก็อยากจะกลับไปอยู่กับแม่ค่ะกลับไปอยู่ที่บ้านอยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากทำงานรับใช้ประเทศชาติก่อนนะคะที่อยากมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาทางนี้ก่อนก็คือไม่ต้องห่วงมากเพราะว่าอย่างน้อยก็หนูก็มีพ่อกับแม่ที่เป็นกำลังใจที่ดีอะค่ะ
แม่คือกำลังใจของน้องลำจวนในการปฏิบัติหน้าที่ เวลาที่เนี่ยคุณแม่ขาน้องลำจวนบอกว่าเนี่ยเวลาเขาแย่ๆนะเขาคุยคุณแม่เขารู้สึกดีขึ้นนะ
จ้า
เวลาถามไถ่คุณแม่เป็นยังไงกินข้าวหรือยังอยู่ยังไงมันรู้สึกว่าอุ่นใจอ่ะทำให้เขามีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่นะคะคุณแม่เป็นกำลังใจที่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณแม่แข็งแรงสุขภาพดีอายุยืนนานเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเสมือนเสาหลักด้านหัวจิตหัวใจของผู้หญิงคนนี้ในการปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติทำให้อีกหลายๆคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถอุ่นใจที่เธอไปปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วก็ช่วยเหลือให้พื้นที่สงบร่มเย็นมากขึ้นไม่ว่าเธอจะทำได้มากขนาดไหนก็ถือว่าไม่น้อยในการช่วยเหลือให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรามีความร่มเย็นผาสุกมากยิ่งขึ้น
จ้า จ้า จ้า
ก็วันนี้รายการส่งใจไปชายแดนใต้ขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่
จ้า
บัวพานสารจันทร์นะคะ
จ้า
แล้วก็รวมไปถึงอาสาสมัครทหารพรานหญิงลำจวนสารจันทร์นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ปัตตานีขอบพระคุณที่สละเวลามาพูดคุยกับเราให้เราหลายๆคนทั่วประเทศได้ยินฟังเสียงได้รู้ว่าพวกคุณอยู่กันอย่างไรแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งสองคนเลยนะคะค่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกับส่งใจไปชายแดนใต้เสาร์อาทิตย์ทางวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio และแอปพลิเคชันร่วมด้วยช่วยกันบน ดี แท็ก Smartphone